ครับ
เชิญค่ะ
ครับสำหรับ การจัดงานวันนี้นะครับก็เป็นการจัดงานมหกรรม OTOP ช็อปหรรษา ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะครับซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านจะได้ พบกับสินค้าดีๆนะครับ เช่นสินค้าประเภทอาหาร ประเภท สินค้าของที่ระลึกผลิตภัณฑ์ผ้านะครับแล้วก็ของใช้ ที่มี หลากหลายนะครับจากห้าจังหวัด ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้นะครับต้องมาจากห้าจังหวัดนะ ที่เช่น ในประเภทอาหารก็ได้แก่ กล้วยของจังหวัดพิษณุโลกนะครับมะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ในส่วนของที่ระลึกก็จะมี สินค้าของจังหวัดตากเช่นเป็น สินค้าที่ เป็นเครื่องประดับต่างๆนะฮะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีอาหารประเภทที่เป็น บำรุงสุขภาพนะครับประเภทข้าวก็มีอาหารสำเร็จก็มีนะครับแล้วก็ประเภทผ้านะฮะ OTOP ก็จะมีผ้าต่างๆจากจังหวัดทั้งห้าจังหวัดนี้นะครับก็ขอ เชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับมามาช็อปมาชิมมาใช้นะฮะที่ เจ เจ มอ ชั้นหนึ่งนะระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นอกจาก มาช็อปมาชิมมาใช้แล้วเนี่ย ยังมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตนะครับจากศิลปินวัย